หากสวรรค์มิได้ลิขิตให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้เป็นพระมหากษัตริย์ของคนไทยแล้ว พระองค์ก็น่าจะทรงเป็นศิลปิน ที่มีชื่อเสียง ในระดับโลก
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือหลักใจของประเทศ ไม่ว่าเราจะประสบความทุกข์ยากแค่ไหน เกิดวิกฤตการณ์กี่ครั้ง ไม่เคยเลยสักหน ที่พระองค์จะไม่ทรงหาทางแก้ปัญหา
พุทธศักราช 2501 อหิวาตกโรคระบาดทั่วประเทศ จนวัคซีนป้องกันขาดแคลนลงในทันที ทรงบริจาคพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้ออุปกรณ์และเครื่องผลิตวัคซีน เพื่อช่วยชีวิตราษฎรได้อย่างทันท่วงที ตุลาคม พุทธศักราช 2505 ที่แหลมตะลุมพุก วาตภัยครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแก่ประชาชนชาวไทย อย่างที่ไม่เคยประสบมาก่อน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแก่ประชาชน มีพระราชกระแสรับสั่งให้ทุกคนในชาติร่วมใจกันช่วยพี่น้องที่ประสบความยากเข็ญทุกคนผ่านทางสถานีวิทยุอส และพระองค์ทรงจัดตั้งมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เพื่อช่วยเหลือด้านการศึกษา การบูรณะวัดวาอาราม โรงเรียนที่เสียหายตลอดจนบ้านเรือนของราษฎรผู้ประสบภัยเหล่านั้น ในปีต่อมาเกิดโรคเรื้อนระบาด ลูกๆและครอบครัวของผู้ป่วยกลายเป็นผู้มีปัญหาและถูกทอดทิ้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงตระหนักในเรื่องการศึกษาและอนาคตของเด็กเหล่านั้น จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนราชประชาสมาสัย อันแปลว่า พระราชากับราษฎรอาศัยซึ่งกันและกัน เด็กจำนวนมากสามารถเรียนจบและประกอบสัมมาชีพได้โดยไม่เป็นภาระของสังคม
เราทุกคน ได้รับพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมมาเป็นระยะเวลานาน คุ้นเคยกับภาพ ที่เสด็จพระราชดำเนินไปในที่ต่างๆ พระเสโทไหลหลั่ง ในพระหัตถ์มีแผนที่ ดินสอ พร้อมที่จะทรงงานในทุกเวลานาที ทุกคนลืมคิดไปว่า พระองค์จะทรงเหน็ดเหนื่อยเพียงใด ทรงตรากตรำพระวรกายเพียงใด ด้วยมิเคยทรงแสดงให้ผู้ใดเห็น ในปี 2537 แม้ขณะที่ประทับรักษาพระวรกายอยู่ในโรงพยาบาลศิริราช ยังทรงงาน และมีพระบรมราชวินิจฉัย ในการแก้ไขปัญหาจราจรในบริเวณนั้น จากนั้นอีกเพียง1 ปี ท่ามกลางความโศกเศร้าของคนไทยทั่วทั้งประเทศ ภาพที่เราได้เห็นก็คือ ภาพข่าวที่ทรงถือแฟ้มเอกสารในพระหัตถ์ พร้อมกับทรงชี้แนะแนวทางบรรเทาปัญหาออกมาเป็นโครงการ ด้านการจราจร โครงการแก้มลิง เพื่อข้าราชการที่ต้องรับผิดชอบจะได้นำไปดำเนินการ แม้แต่ผู้ที่มีบ้านจมอยู่ในน้ำท่วม ยังต้องออกปากว่า
ทรงถนอมพระวรกายบ้างเถิดพระพุทธเจ้าข้า
และในขณะนั้น ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจอันเลวร้าย พระองค์ยังทรงเป็นหลักใจของคนไทยทั้งประเทศ ด้วยแนวพระราชดำริเศรษฐกิจแบบพอเพียง เพื่อนำพาพวกเราฝ่าวิกฤตการณ์ครั้งนี้ไปให้จนได้
ความจริงเคยพูดเสมอในที่ประชุมอย่างนี้ ว่าการจะเป็นเสือนั้น มันไม่สำคัญ สำคัญอยู่ที่เราพออยู่พอกิน และมีเศรษฐกิจ มีการเป็นอยู่แบบพอมีพอกิน แต่พอมีพอกินนั่นน่ะ หมายความว่าอุ้มชูตัวเองได้
และในทุกวันนี้ แม้ว่าจะต้องประทับในโรงพยาบาลศิริราชมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แต่ยังมีพระบรมราชวินิจฉัยในปัญหาทุกสุขของราษฎรอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทรงสถิตอยู่ในดวงใจของคนไทยเป็นนิรันดร์ ทรงเป็นประทีปส่องแนวทางดำเนินชีวิตของพลเมืองทุกคน ทรงเป็นมิ่งขวัญและกำลังใจ ทรงเป็นลมหายใจ และเป็นชีวิตของประชาชนอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่คนไทยประสบทุกภัย ก็จะนึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และคอยที่จะพึ่งพระบารมีเสมอมา จนบางครั้ง เราอาจลืมไปว่า ขณะนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา ย่างเข้าสู่ 84 พรรษาแล้ว ณ สถานที่แห่งนี้ หมู่อาคาร หอคองคอเดีย พระระเบียงวัดพระแก้ว ผืนแผ่นดินแห่งนี้ และพวกเราทุกคนที่อยู่ณที่นี้ ได้ร่วมเป็นประจักษ์พยานประวัติศาสตร์ ความผูกพันระหว่างพระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ กับปวงชนชาวไทยที่มีตลอดมา นับจากวันแรกที่มีการก่อตั้งพระมหานคร จวบจนวันนี้ หากจะนึกว่า เรามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สามารถกล่าวแก่ชาวโลกได้อย่างน่าภาคภูมิใจ สิ่งนั้นก็คือ ราชอาณาจักรไทย มีพระมหากษัตริย์ที่ประเสริฐที่สุด เป็นที่เคารพสักการะอย่างไม่มีสิ่งใดเปรียบได้ ณ วันนี้ ทุกครั้งที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานหนัก จะมีบ้างไหมหนอ ที่เราจะช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจ จะมีใครคิดบ้างหรือไม่ ว่านอกจากที่พระราชทานทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ประชาชน โดยยังไม่ได้ทรงหยุดพักผ่อนเลยแม้แต่น้อย พระองค์ ต้องพระราชประสงค์สิ่งใดจากประชาชนของพระองค์บ้าง นอกจากทรงหวัง ให้คนไทยเป็นคนดี และมีชีวิตที่ดี
เบิกบานใต้ร่มพระบารมี แม้ทรง เหน็ดเหนื่อยแต่ทำเพื่อประชา ที่ใดแล คนชุ่มแผ่นดิน คนชุ่มแผ่นดิน ที่ใด ไร ที่ทำกินกันทั่วหน้า ที่ใดทุกข์ ทรงคอยช่วยบรร
จากพระราชปณิธาน เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ก็คงจะได้รู้ว่า พระองค์มิได้มีพระราชประสงค์สิ่งใดเลย นอกจากความผาสุกของประชาชน นับจากนี้ต่อไป ในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา7 รอบ คงเป็นวาระสำคัญ ที่คนไทยจะได้พิจารณาไตร่ตรองกันต่างๆโดยพินิจว่า คนไทย ควรทำอะไรเพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่ง ของเรา